สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่นะคะ คุณแม่อิ๋วกับน้องหนามเตยเพิ่งเลิกเรียนนะคะ จะมากินตำหมูยอนะคะตำหมูยอนะเพิ่งทำใหม่ๆเลยนะพอดีน้องเลิกเรียนมาแล้วก็กินตำหมูยอนะคะ ของหนามเตยไม่เผ็ดนะ ของน้องหนามเตยไม่เผ็ดนะคะมาเริ่มกินกันเลยนะ
มาค่ะ
ถ้าใครอยากรู้วิธีทำนะคะ แบบง่ายๆนะ
อันนี้
อร่อยด้วย คอมเมนต์ล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะสอนนะ
นี่ต้องใส่น้ำแข็งด้วยนะ
ค่ะ กินเลยนะคะ
อยากกินด้วยปลาบอบอค่ะอยากกินด้วยดิ
กินด้วยกันค่ะ กินด้วยกัน
แก้วมา อยากกินด้วย เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
มีแขกรับเชิญด้วยนะคะ มานั่งเลยค่ะ แขกรับเชิญทั้งหลาย
มาแม่เอาแก้ว
อืมอร่อยมากเลยพี่โฟนคะพี่โฟนเปิดไฟให้น้าอิ๋วหน่อยค่ะ มันมืดเลยค่ะ
เราจะเปิดให้
วันนี้มีเด็กนะคะอุ่นอัวเหมือนเดิมค่ะอุ่นอัวแล้วค่ะอุ่นอัวแล้วค่ะ
ปีมีแต่หมูยอไม่มีเส้นเลยว่ะ
เออเออนะเอ
สุกมือจะเยอะๆหน่อย
อ เออเออจะเออเออ
พี่ก็ฟางเข้ามาเลยค่ะ มานั่งกับน้ำเตยเร็วพูด
นั่งตรงนี้ก็รู้แล้วว่าหล่อไม่ต้องเข้า
อันไหนของเธอ อันนี้เหรอ
มีแจ้งบ้างคะ
ไม่
มะเขือนะคะ
แม่หนูขอกินอันนี้
มือค่ะมือ มือบังคุณผู้ชมนะคะ พี่ปอมนั่งข้างอยู่
หมูเตยอร่อยว่ะ นี่มีแต่อะไรข้าวปุ่น
มีผักกาดฮีนะจากผักกาดฮีวาซาบิเมืองไทยคุณแม่มากหลาย
อุ้ย
โอ้ดังตุ๊บเลย
อืม
ตำหมูยอแซ่บๆค่ะตำเองนะคะ
เขาตีจะหัวเราะทำไม
ไปเลยไม่รักแล้ว
เป็นบ้าปะเนี่ย
เอาเอาเอา
มาตีบ้างมา มาตีบ้างมา ใครตีไม่ให้กินโค้ก
เรียนแบบเลี้ยงค่ะ เป็นอ่อนอัวจักหน่อยด้วยค่ะ
ใครตีไป ใครตีไม่ต้องกินโค้กนี่มาดูข้างก่อน นี่ดูดูนู่นดูดูโทรศัพท์นู่น เราจะ ต้องเอาน้ำแข็งไปทุบก่อน ทุบดิ มาไปทุบตรงโน้นหน่อย
แซ่บครับ
นั่งเฉยๆก่อนเดี๋ยวให้กิน
ประกาศเฮียนนะคะบ่ค่อยเฮียนปานใด
โอ้ยกระดาษ
อุ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ พอ ตัดเอาเปิดถุงออก จ๋า จ๋าเปิดถุงออกอ่ะ
เด็กน้อยเลิกเรียนอนอัวนะคะอนอัว
เน้นผักอ่ะ พูดจากรอบแล้ว
ลองบอกตัว
องอคืออะไร
มันบอกไม่เสียงดัง
ยุ่ง แม่องเออคืออะไร ที่เป็นแบบมัน
ทำได้
มายุ่ง
เอาเอาเอา
เดี๋ยวไปเอาคนใจมาเดี๋ยวรู้
เขาบอกจากเขาว่าอนอัวค่ะคุณแม่กับแปลภาษาไทยบ่ออก
เอาที่โซ
คอมเมนต์ให้เบิ่งเลยเด้ออนอัวภาษาไทยแปลว่าอหย่าง
วุ่นวาย
วุ่นวายบอกคุณพ่อบอกว่าวุ่นวาย แม่
อ๋อแกะนั้นให้หนูหน่อย
เว้าได้ภาษา ลาว
พี่จ๋า
ภาษาอีสาน ต้นหอมไม่จ้ะเขาฟังแล้วจ้ะเขาฟังมันเผ็ดได้ น้ำเตยกินเผ็ดไม่ได้ เผ็ดเผ็ด
ถ้าพี่จ๋ากินเยอะพี่จ๋าจะแสบท้อง
แซ่บอยู่
ไปโรงเรียนก็ได้
เอาช้างก็มากินน้ำ
เสียบเสียบ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ โอ้โอ้เจ็บ กำลังออกมา
เ
แม่ดูเจ็บ
ดี๋ยวมันเข้ากล้องค่ะ
ยา ไม่ต้องกินโค้ก
เออ หอมเปรย์แล้วจ้ะหอมเปรย์
สายเปย์เหรอ สาวหนุ่ยสายเปย์ โอ้เจ็บ กระหล่ำไม่ต้องกินโค้ก
เออกำลังมาตีหลังพี่โฟน
มานี่มานั่งดีๆไม่ควร
กินมาบ้างเทกินมา
เอาไปแช่
โอ้ย
หัวผมทุกเปียกทั่วสาเปียก
ตั้งให้ไม่ โอ้ยไม่ต้อง
ฟังให้หมดดิ ฟังให้จบ
มันไม่จบ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ไง
โอ้ย
อันนี้ของเตยนี่ของเตยอยู่นี่
หรืออะไรเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเติมให้ไหม
หนูอะไร
รู้เหรอ
ไม่มีหรอก เอาอะไร
ทั่วกับมีแล้วจ้ะ
ขนมที่ไหนอะไรไม่มีขนม
ให้กระดาษกินด้วยนะ
อืมหัว ขอโทษหน่อย
นม นมอยู่ไหนนมนมนู่น
เอาถั่ว
อือหือ
หนีไปหุ่นคนไปหุ่น
มันก็เกินไป
เขือ
ตัวดิบจังวะ
ไม่มีเส้นเลย
เก็บผ้าไม่ไปแล้วฝนตกมาไม่ทันเยอะเก็บก่อน
โอ้ ย เนี่ย
อืมจับ แซ่บอือครับแซ่บอือครับ
เนี่ย มันไม่มีเส้นเลย
มีแต่ข้าวปุ้น
ไม่รู้จะแบบ หมูยอ
อันนี้อันนี้ก็ป้า
อ่ะให้พี่พี่จ๋าให้ให้น้องหน่อยค่ะน้ำเป๊ปซี่แม่กินเป๊ปซี่ก่อนนะ
อืม อุ้ยกระลาด
เดี๋ยวอยากให้กินหยังคอมเมนต์มาเลยเด้อจ้า
ผมบอกห้ามมา
กินได้กินกินให้เบิ่ง
ออกห้างนะ
จะเอาของแพงนะ
ดื้อคนดื้อ
ผม
จากคนดื้อนั่งทับกระโปรง
ฝากฝากเขาติดตามเลย ที่นี่เหรอ โอ้คนหลายเลย ฝากติดตามเลย
โอ้โห
กดติดตามกดหนึ่งบอกตัว กดติดตาม
แม่หนูขอออกไปไกลๆได้ไหม
เอาไปเขาเขาเขาจังมาอยู่
เพราะหนู เพราะว่า น้องเล่นที่หนู
นั่งดิ
เราขอขอออกไปไกล
เอามืออืมมันบังกล้องลูก
这个阿姨，
เข้าไปหมดเลย สามมือที่แล้ว
พี่เจ๊จ๋าอาอี
เฮ้ยครับครับ
สามมือที่แล้ว
พี่เจ๊จ๋าอา
หนูแป๊บนึงแป๊บ
เขาให้ให้
อี
นึงแป๊บนึง
เป็นประโยชน์บ่ ให้การเป็นประโยชน์
เจ๊จ๋าอาอี
โอ้ ย
อืม
ว่า
เอาโทรศัพท์ออกค่ะ
โทรศัพท์โฟน
การพัฒนา
เอาโทรศัพท์
โอ้ยกันลัด
ว่า บ่ บ่บ่สมควร
เอา
บ่อันนี้คือว่าบ่บ่ได้ว่าใจตองบ่ได้นะ
ดื้อไม่ต้องกินเลย ไม่ต้องมามอง
แต่พอแล้วเด้อจ้า
บ่ฮอด
วันนั้น
อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไกลเลย
ให้เป็นกำลังใจ คุณแม่กับลูกๆนะแม่ค่ะมื้อนี้ออกจะเป็นอ้วนๆหน่อยวุ่นวายนะคะ เด็กน้อยเลิกเรียนมาใหม่
ชีวิตเลย
วุ่นวายครับ วุ่นวายสร้างสีสัน ผู้นี้ยังวุ่นวายครับนี่
ฝากช่องเลย
ใครชื่ออะไรคะ
ฝากช่องฝากช่องน้ำ
อย่าลืมติดตามช่องด้วยนะจ้า
ปวดบ้วนบอกเลยปวดบ้วน
บ๊ายบายค่ะ